สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในเรื่องของคำบอกช่วงเวลานะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วในเรื่องของคำบอกช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน และอนาคต วันนี้เรามาทบทวนคำบอกช่วงเวลากันอีกครั้ง และเราก็มาทำใบงานในหน้าที่สองกันนะคะ ไปเลยค่ะคำบอกช่วงเวลา คำบอกช่วงเวลาในอดีต เช่น เมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้ว ครั้งก่อน ปีที่แล้ว คำบอกช่วงเวลาในปัจจุบัน เช่น วันนี้ สัปดาห์นี้ ครั้งนี้ ปีนี้ คำบอกช่วงเวลาในอนาคต เช่น พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า ครั้งหน้า ปีหน้าให้นักเรียนเปิดใบงานไปที่หน้าที่สองนะคะ เรื่องช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เรามาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง เรามาอ่านสถานการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพ่อกับแม่พาฉันไปเยี่ยมตาและยายที่ชลบุรี แล้วเมื่อวานนี้พ่อกับแม่ก็พาฉันไปเที่ยวสวนน้ำอีกด้วย ปีนี้ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ที่โรงเรียนมีการแข่งขันกีฬาสี วันนี้ฉันจึงได้แข่งขันวิ่งเปรี้ยวกับเพื่อนๆ พรุ่งนี้โรงเรียนปิดเทอม ฉันจะช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้านหลังจากทำงานบ้านเสร็จ พ่อกับแม่จะพาฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ ฉันดีใจมากๆ และปีหน้าฉันก็จะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วนะ อ่า จากสถานการณ์นะคะ มีคำถามอยู่ห้าข้อ ให้นักเรียนนำคำตอบที่อยู่ในสถานการณ์นี้มาเติมให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ปัจจุบันนักเรียนคนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร อ้าว นักเรียนทราบหรือยังคะว่าเด็กคนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร นักเรียนคนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไร เมื่อเรียนทราบแล้ว นักเรียนก็เอาคำตอบลงมาเขียนนะคะ เพราะว่าคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันก็แสดงว่าต้องใช้คำว่าอะไร คำในปัจจุบัน ปีนี้ใช่ไหมคะ ตรงไหนปีนี้ ตรงไหนที่มีคำว่าปีนี้ ฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ นักเรียนก็เอามาเขียน ข้อที่สอง อนาคตนักเรียนคนนี้จะเรียนอยู่ชั้นอะไร อนาคต คำที่บ่งบอกอนาคตก็คือคำว่าปีหน้าใช่ไหมคะ ปีหน้า ปีหน้าอยู่ตรงไหน อ่า เมื่อเรียนเจอแล้วนักเรียนก็เอามาเขียนลงนะคะ ที่เขาบอกว่าปีหน้าฉันจะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วนะ อ่า นักเรียนก็เอามาเขียนในข้อที่สอง สาม ข้อที่สาม อนาคต นักเรียนคนนี้จะไปเที่ยวที่จังหวัดอะไร อนาคต อนาคต คำไหนที่บ่งบอกอนาคต หลังจากทำงานเสร็จใช่ไหมคะ พ่อกับแม่จะพาฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ อ่า เที่ยวเชียงใหม่เป็นอนาคต พอเขาบอกว่าพรุ่ง พรุ่งนี้ปิดเทอมใช่ไหม พรุ่งนี้เรียนปิดเทอม ฉันจะช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้าน หลังจากทำงานเสร็จพ่อกับแม่จะพาฉันไปเที่ยวเชียงใหม่ ฉันดีใจมากๆใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็เอาไปเขียนลง ข้อที่สี่นะคะ ปัจจุบันที่โรงเรียนของนักเรียนคนนี้มีกิจกรรมอะไร คำไหนที่บ่งบอกถึงว่าปัจจุบันก็คือปีนี้ วันนี้ใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหม วันนี้ฉันจึงได้แข่งขันวิ่งเปรี้ยวกับเพื่อนๆ เป็นคำที่บ่งบอกถึงปัจจุบัน แล้วข้อที่ห้านะคะ มีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้นในอดีต มีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้นในอดีต คำที่บ่งบอกอดีตก็คือปีก่อนใช่ไหมคะ เมื่อเมื่อวาน อืม เมื่อวาน แล้วก็ไปเขียนนะคะ ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แล้วเมื่อวานพ่อกับแม่ พาฉันไปเที่ยวสวนน้ำใช่ไหมคะ เป็นคำที่บ่งบอก ถึงอดีตนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งมาส่งครูอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ